นี่ไหว้ท่านซะนี่คือเถ้าแก่ของคุณพีทเขา
สวัสดีค่ะ คุณพ่อแล้วพีทล่ะคะ
ใกล้ได้เวลาเลิกเต็มทีแล้วเจ้าบ่าวกับครอบครัวยังมาไม่ถึงอีกเหรอครับ
อ้าว ไหนเจ้าบ่าวไลน์บอกว่ามาถึงแล้วนี่คะ
คุณมินครับ งานจะเริ่มแล้วเจ้าบ่าวยังไม่มาอีกเหรอครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ เจ้าบ่าวยังไม่มาเลยเนี่ย
ใครก็ได้ ติดต่อในพีททีสิ ใกล้จะถึงเวลาเลิกแล้ว ทำไมยังมาไม่ถึงอีก
ขอโทษนะนัท พีทคงแต่งงานกับนัทไม่ได้
ไม่จริง
นัท
นัทเป็นอะไรอะนะ
ไม่จริง
อะไรลูก
ไม่จริง ไม่จริง
นัท นัท นัทหายใจลึก อะไรลูกใจเย็นหมอ ค่อยๆนัท นัท นัทเป็นอะไรลูก นัท นัทอย่าเข้ามามองนัทอย่ามองนัทลูกพ่อนัท ไม่เป็นไร ไม่ดีวะนัท ไม่เป็นไรนะ
พีทขอบคุณนัทนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรักที่นัทมอบให้พีท
นัท เรียกรถมาเร็วเร็ว
พีท ลูกไปที่งานแต่งเถอะ ไม่ต้องทำเพื่อพ่อหรอก
ไม่ครับ ผมตั้งใจจะทำเรื่องนี้เพื่อพ่อตั้งแต่แรก ผมจะไม่เปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายหรอกครับ
แต่ตอนเนี้ยหัวใจของลูกมันเปลี่ยนไปแล้ว ลูกรักหนูนัทใช่ไหม ไปหาหนูนัทเถอะลูก พ่อไม่เป็นไรหรอก
ไม่ครับพ่อ เรื่องของผมกับนัทมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักตั้งแต่แรก ยังไงสักวันมันก็ต้องจบลงอยู่ดี
แต่ลูก
ไปกันเถอะครับพ่อ เดี๋ยวผมไปเรียกรถ นี่คุณจะให้ผมเข้าไปตีสนิทกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ เธอต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้มันหลงรักมากๆจนอยากแต่งงานด้วย แล้วพอถึงเวลาก็ทิ้งมันซะ แค่นั้น หนี้ทั้งหมดของพ่อเธอถือเป็นอันจบ
ผมทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้ ก็คืนหนี้ของพ่อเธอมาภายในอาทิตย์นี้ ไม่งั้น จะหาว่าฉันไม่เตือนไม่ได้นะ อ้อ นอกจากเรื่องหนี้แล้ว ฉันยังจะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อเธอด้วย ได้ข่าวว่าต้องไปรักษาตัวที่เมืองนอกไม่ใช่เหรอ
พีท พ่อขอโทษนะที่ทำให้เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรครับพ่อ ยังไงชีวิตพ่อก็สำคัญที่สุดสำหรับพีท
ขอบใจลูกมากพีท
ไม่ต้องคิดมากนะครับพ่อ
นัด นัด คุณลุงใจเย็นๆนะคะ
ไอ้ทิ้งมันไม่มาแล้ว มันทิ้งยายนัทไปแล้ว มันหลอกพวกเราไอ้เลวไอ้เลว